ในปี 2026 นะครับ การปฏิวัติ AI เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของบริษัทใดบริษัทหนึ่งอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือเรื่องของทั้ง supply chain อุตสาหกรรมที่สร้างมันขึ้นมาครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกโครงสร้างพื้นฐานที่ขับเคลื่อนโลกปัญญาประดิษฐ์กัน ตัวเลขนี้คืออะไร นี่คือตัวเลขคาดการณ์การใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐานต่อปีของบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีหรือพวก Hyperscalers ในปี 2026 ครับ 6 แสนล้านดอลลาร์ นี่แหละครับ คือเครื่องยนต์ทางการเงินขนาดมหึมาที่กำลังขับเคลื่อนการสร้างโลก AI และเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ แนวคิดหลักที่เราจะคุยกันก็คือ AI ต้นน้ำครับ ว่ากันง่ายๆก็คือถ้าการปฏิวัติ AI ครั้งนี้เป็นยุคตื่นทอง บริษัทเหล่านี้ก็คือคนขายจอบ ขายเสียมนั่นเองครับ เป็นคนที่สร้างเครื่องมือพื้นฐานที่ทุกคนในอุตสาหกรรมนี้ต้องใช้ และนี่คือหัวข้อที่เราจะมาสำรวจกันครับ ตั้งแต่การทำความเข้าใจโครงสร้างทั้งหมด ไปจนถึงการวิเคราะห์ความเสี่ยงและโอกาส เพื่อให้เราเห็นภาพรวมของอุตสาหกรรมนี้ได้ชัดเจนที่สุด เอาล่ะครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลย ลองจินตนาการตามนะครับว่านี่คือแผนกต่างๆ ที่อยู่ในโรงงาน AI ขนาดใหญ่ ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละส่วนประกอบก็มีความสำคัญที่แตกต่างกันไป เริ่มกันที่หัวใจหลักของการประมวลผลเลยครับ NVIDIA ที่ต้องบอกว่าเขาไม่ได้เป็นแค่ผู้ผลิตชิปนะครับ แต่เป็นผู้บริหารแพลตฟอร์ม AI แบบครบวงจร จุดแข็งที่สุดของเขาคือระบบนิเวศซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า CUDA ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นภาษาที่นักพัฒนาใช้คุยกับชิปโดยตรงเลยครับทำให้การจะย้ายไปใช้เจ้าอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากและมีต้นทุนสูงมาก และในปี 2026 แพลตฟอร์มใหม่อย่าง Rubin ก็จะเข้ามาปลดล็อกประสิทธิภาพที่จำเป็นสำหรับโมเดล AI ที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้น พอมีแบบแล้วก็ต้องมีโรงงานผลิตครับ และ TSMC ก็คือโรงงานที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับชิป AI ขั้นสูงแทบทุกตัวบนโลกใบนี้ โดยเทคโนโลยีการผลิตที่นำหน้าคู่แข่งไปไกลมากทำให้พวกเขากลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่ได้รับประโยชน์ไม่ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในสงครามชิป พูดง่ายๆก็คือไม่ว่าใครจะออกแบบชิปได้เก่งที่สุดในโลก สุดท้ายก็ต้องมาผลิตที่นี่อยู่ดีครับ ทีนี้เราจะย้อนกลับไปอีกหนึ่งสเต็ปใน supply chain นะครับ เพราะว่าก่อนที่ TSMC จะสร้างชิปได้เนี่ย มันต้องมีเครื่องมือที่ทำให้การผลิตนั้นเป็นไปได้ซะก่อน นั่นก็คือเครื่องจักรฉายแสงแล้วก็ซอฟต์แวร์ที่ใช้ออกแบบครับ สองบริษัทนี้เปรียบไปก็เหมือนกับด่านเก็บค่าผ่านทางของอุตสาหกรรมนี้เลยครับ ASML ผูกขาดเทคโนโลยีการพิมพ์ลายวงจรที่ละเอียดที่สุดในโลก ส่วน Synopsys ก็เป็นเจ้าของซอฟต์แวร์ที่วิศวกรทั่วโลกใช้ในการออกแบบชิปที่ซับซ้อน เรียกได้ว่าถ้าไม่มี 2 เจ้านี้ชิป AI ยุคใหม่ก็เกิดขึ้นไม่ได้เลยครับ และนี่คือกลุ่มบริษัทที่ทำหน้าที่จัดหาเครื่องมือและอุปกรณ์ให้กับโรงงานของ TSMC ครับ แต่ละบริษัทก็จะมีความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกันไป ตั้งแต่การจัดการกับวัสดุใหม่ๆ การแกะสลักที่ต้องแม่นยำสุดๆ ไปจนถึงการตรวจสอบคุณภาพ ซึ่งทุกขั้นตอนที่ว่ามานี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ เอาละครับ พอโรงงาน AI เริ่มเดินเครื่องเต็มที่แล้วเนี่ย เราก็ได้เจอกับความท้าทายชุดใหม่ครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องพลังการประมวลผลอีกต่อไป แต่เป็นข้อจำกัดที่เกิดขึ้นในส่วนอื่น ๆ ของระบบ ซึ่งกำลังจะกลายเป็นตัวกำหนดทิศทางของการแข่งขันในเฟสต่อไป คอขวดที่สำคัญที่สุดในตอนนี้เลยก็คือแบนด์วิดต์ของหน่วยความจำครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า GPU คือสมองที่ฉลาดมากๆ แต่ข้อมูลที่ส่งให้เนี่ยมันถูกส่งผ่านหลอดกาแฟเส้นเล็กๆ นี่แหละครับปัญหาโมเดล AI ต้องการข้อมูลมหาศาล และไมครอนก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นหลักที่ได้รับประโยชน์จากความต้องการหน่วยความจำความเร็วสูงหรือ HBM ที่เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด จนสินค้าสำหรับปี 2026 ของเขาถูกจองหมดเกลี้ยงไปเรียบร้อยแล้วครับ ปัญหาต่อมาคือ แล้วเราจะเชื่อมต่อชิปเหล่านี้เข้าด้วยกัน และส่งข้อมูลภายในเซิร์ฟเวอร์ได้ยังไง บริษัทเหล่านี้คือผู้ที่เข้ามาแก้ปัญหาเชิงกายภาพครับ เริ่มจาก Amkor ที่เอาชิปเล็กๆ หลายตัวมาประกอบรวมกันเหมือนตัวต่อเลโก้ขั้นสูง ไปจนถึง Astera Labs ที่คอยปรับสัญญาณข้อมูลให้คมชัดและวิ่งได้ราบรื่น และ Broadcom ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งการออกแบบชิปเฉพาะทางและการเชื่อมต่อทุกอย่างเข้า ตอนนี้เราจะขยายภาพให้ใหญ่ขึ้นอีกครับ จากภายในเซิร์ฟเวอร์ ไปสู่การเชื่อมต่อระหว่างเซิร์ฟเวอร์หลายพันเครื่อง ซึ่งตรงนี้แหละครับ คือจุดที่ความสำคัญของเครือข่ายระดับ Data Center เข้ามามีบทบาท Arista คือผู้ที่สร้างโครงข่ายที่เชื่อม GPU นับพันตัวให้ทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวครับ จุดแข็งของพวกเขาคือการใช้มาตรฐานเปิดอย่าง Ethernet ซึ่งให้ความยืดหยุ่นกับลูกค้ารายใหญ่มากๆ หมายความว่าลูกค้าไม่ต้องผูกติดกับเทคโนโลยีของบริษัทใดบริษัทหนึ่งทำให้มีทางเลือกและควบคุมต้นทุนได้ดีกว่า และในปี 2026 การมาถึงของสวิตช์รุ่นใหม่ที่เร็วขึ้นมหาศาล ก็จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่สำคัญเลยทีเดียวครับ แม้ว่าภาพรวมจะดูสดใสมาก ๆ นะครับ แต่ก็มีความท้าทายใหญ่หลวงรออยู่ข้างหน้าเช่นกัน ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อทั้งระบบนิเวศของ AI ต้นน้ำเลยก็ได้ 3 ประเด็นนี้คือความเสี่ยงเชิงระบบที่สำคัญที่สุดครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องพลังงาน ซึ่ง Data Center AI กำลังต้องการในระดับที่อาจจะเกินกว่าโครงข่ายไฟฟ้าจะรับไหว 2 คือเทคโนโลยีการผลิต HBM ที่ซับซ้อนมากจนอาจเกิดปัญหาคอขวดครั้งใหญ่ และสุดท้ายคือการเมืองระหว่างประเทศที่กลายเป็นปัจจัยที่คาดเดาได้ไม่ที่สุดครับ นี่คือภาพของแรงกดดันทางการเมืองครับ ซึ่งเรานำเสนอนโยบายของทั้งสองฝ่ายอย่างเป็นกลาง จะเห็นได้ว่ามีการตอบโต้กันไปมาผ่านข้อจำกัดทางการค้า ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อ supply chain ทั้งหมด มาถึงส่วนสุดท้ายครับ เราจะนำบทวิเคราะห์ทั้งหมดมาสรุปเป็นแนวทางเชิงปฏิบัติ โดยการจัดกลุ่มบริษัทเหล่านี้ให้เข้ากับแนวทางการลงทุนที่แตกต่างกันออกไป สิ่งสำคัญก็คือต้องตระหนักว่าแต่ละบริษัทมีบทบาทและความเสี่ยงที่แตกต่างกันครับ การทำความเข้าใจในจุดนี้แหละ คือกุญแจสำคัญของการคิดเชิงกลยุทธ์ นี่คือตารางสรุปครับ กลุ่มแรกคือเสาหลัก ซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นรากฐานของอุตสาหกรรม มีความมั่นคงสูง กลุ่มที่ 2 คือผู้คุมประตูที่มีการผูกขาดทางเทคโนโลยี มีอำนาจต่อรองสูงมาก กลุ่มที่ 3 มีความอ่อนไหวต่อวัฏจักรการลงทุน แต่อาจมีโอกาสเติบโตสูง และกลุ่มสุดท้ายคือบริษัทเฉพาะทางที่เข้ามาแก้ปัญหาสำคัญในระบบ ซึ่งอาจถูกมองข้าม แต่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดครับ และแน่นอนครับว่าข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นเพียงการให้ความรู้เท่านั้น ไม่ใช่การแนะนำให้ซื้อหรือขายสินทรัพย์ใด ๆ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลด้วยตัวเองก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะครับ สุดท้ายนี้ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดครับ ในขณะที่ AI ต้องการพลังงานมหาศาลเทียบเท่ากับทั้งประเทศ บางทีความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดอาจไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยีอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของธรณีวิทยา คำถามก็คือ ใครจะเป็นผู้กุมพลังงานเพื่อคว้าชัยชนะในเกมนี้
ขอขอบคุณที่ติดตามการวิเคราะห์ในครั้งนี้ครับ
และถ้าหากมีหัวข้อไหนที่น่าสนใจอยากให้เรานำมาเจาะลึก ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะครับ สวัสดีครับ